สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ก็วันอาทิตย์นะจ๊ะ วันหยุดแต่เราไม่หยุดนะจ๊ะ วันหยุดแต่เราไม่หยุด นี่จ้ะ โอ้ย นี่ตกวันเดียวนะจ๊ะ ตกวันเดียวแม่เจ้า วันเดียวแต่หนามากนะจ๊ะ สุดยอดจ้ะ สุดยอด มาดูจ้ะ มาดู หนาวไม่หนาวนะคะ รถนะคะ เห็นไหมคะ เป็นแม่คะนิ้งเลยค่ะ เกาะนะคะ ก็หวังว่าตอนขากลับบ้านนะ เดี๋ยวเลิกงาน 2 ทุ่มจ้ะ ขากลับบ้านคงจะสตาร์ทรถติดนะคะ เพราะมาตั้งแต่เมื่อวาน 5 โมงเย็นนะ แล้วก็เป็นเวรนอนกลางคืนนะ แล้วก็ทำกลางวันต่อด้วย ยันวันนี้ 2 ทุ่มนะจ๊ะ ทรหดอดทนค่ะ ใครว่าอยู่เมืองนอกสบาย อยู่ที่ไหนก็ใช้ชีวิตเหมือนกันค่ะ ทุกคนต้องมีหน้าที่การงาน เพราะหน้าที่การงานนำมาซึ่งเงินนะคะ เงินและความอยู่รอดนะ ใครมีสวน ใครมีที่มีทาง มีพื้นที่นิดๆหน่อยๆ ลองทำเกษตรแบบพอเพียงดูค่ะ นะ นุ่นก็กลับไปทำอยู่นะ พยายามจะลงนู่นลงนี่ทิ้งไว้ กว่าจะกลับไปคงได้กินไม้ผลกันเยอะนะ ขนาดว่าอยู่ต่างแดนอย่างนี้ นุ่นก็พอถึงเวลาหน้าร้อนปุ๊บนะ ก็จะพยายามปลูกผัก ถามว่ากินไหมก็ไม่กินเท่าไหร่ค่ะ น้องสาวชอบกิน แม่ชอบกินนะ และปีนี้กะว่าจะปลูกพริกเยอะ ปลูกทำไม ก็เขาชอบกินนะคะ ปลูกอะไรที่เขาชอบกิน <laughs> เราชอบปลูก เป็นคนชอบปลูกนะ ดูดู <laughs> ยิ่งกว่าถ้ำหินย้อย เพื่อนๆเอ้ย ดูนะ นี่จ้า เมืองไทยร้อนตับแตก เมืองนอกก็หนาวตับแตกเหมือนกันจ้า ชีวิตไม่ต่างกัน สู้ๆเด้อเพื่อนๆ เข้าใจอยู่ว่าโคตรร้อนเลย ที่นี่มันก็ต่างกันนะคะ ที่นี่มันต้องจ่ายค่าไฟเพื่อทำความร้อน ที่นู่นก็ต้องจ่ายค่าไฟเพื่อทำความหนาว อ่ะ ต่างกัน ต่างกัน จะขี่ยากตรงที่ว่ามีน้ำแข็งติดล้อรถนะคะ ติดกระบะหลังเนี่ย ดูสิว่ามันดึงออกไหม อุ้ย ออกเว้ย ออก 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 อุ้ย ออกก็สตาร์ทติดจ้ะ ออกก็สตาร์ทติด อ่ะ ชมบรรยากาศอีกสักรอบนึงก่อนเข้าไปที่ทำงานนะครับ มาทิ้งขยะค่ะ มาทิ้งขยะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าขอสัก 3 นาทีเถอะเว้ย <laughs> ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์นะ ยูทูบเบอร์ สูงมาก นี่ แหล่งหาเห็ดของฉัน จะบอกให้ นี่ รอหน้าร้อนก่อนเถอะ ว่าจะลองเอาเมล็ดฟักทองมาโปรยๆๆๆใส่แถวๆเนี้ยค่ะ ขึ้นก็ขึ้น ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร ทดลองนะคะ เพราะว่าพวกผลไม้ป่ามันยังขึ้นเลย ลองเอาเมล็ดฟักทองมาโปรยๆ มีเมล็ดเยอะค่ะ เมล็ดฟักทอง เมล็ดถั่วลันเตานะคะ ถือว่าเป็นอาหารสัตว์ได้บุญอีกต่างหากเนาะ โอเคจ้า อ่ะ ฝากคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อ เดี๋ยวลงให้เลยจ้ะ สวัสดีจ้ะ